สวัสดีครับพบกับจารย์เอสนะครับกับเพลงเพียงกระซิบนะตอน intro กับตอนกลางเพลงมันจะเหมือนกันเลยนะครับแตกต่างกันตอนจบนิดหน่อยตอนนี้ขอโฟกัสที่ intro ตอนเริ่มต้นนะครับไปดูกันเลยครับเป็นไงครับมันจะมีส่วนสำคัญคือส่วนของ sequence นะครับแบบนี้ครับ แบบนี้นะครับคือการเล่นนะครับ sequence นะครับของเพลงเพียงกระซิบนะลองฝึกดูเยอะๆนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับของเพลงนี้นะมันใช้เอฟเฟกต์วาวๆนะครับในการโซโล่ด้วยนะครับลองดูนะครับฝึกเยอะๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ